สนมะนาวนะคะ ต้นไม้ชนิดนี้ เลี้ยงยากมากเลยค่ะ ซื้อมา เที่ยวก่อน2ต้นก็ตายไปแล้ว เที่ยวนี้ซื้อมาอีก5ต้นนะคะ นี่ต้นนี้ก็เริ่ม ใบเหลือง ที่ซื้อมาเยอะๆ เพราะว่าเผื่อเขาตายด้วยนะคะ คือชอบมากเลยค่ะ ใบของเขาจะมีกลิ่น คล้ายๆมะนาวนะคะ ตอนนี้เหลืออยู่2ต้น แต่ต้นนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าจะรอดไหม ใบเริ่มแห้ง ทั้งที่เราเลี้ยงแบบ ให้ชุ่มตลอดเวลา เลี้ยงยากมากเลยค่ะ สนมะนาว ซื้อมา5ต้นนี้เหลือสักแค่ต้น2ต้นก็พอใจแล้วค่ะ ซื้อมาเยอะๆเผื่อเขาตาย เลี้ยงยากมาก ขนาดเห็นที่ร้านเขาขายนะคะ ใบแห้งตายหมดเลย แล้วเป็น ต้นไม้ที่ราคาสูงด้วยค่ะ ราคาแพงมาก บาง ร้านขายต้นละตั้ง800ต้นเป็นพัน อันนี้สูงประมาณ ดูแล้วน่าจะประมาณ เกือบ50เซน ได้อยู่นะคะ ซื้อมา5ต้นเหลืออยู่2ต้น ต้นนี้รอดหรือเปล่าคะเนี่ย ดูท่าทางจะไม่เหลือ